ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่องบ่าวหมูนะครับ by worshop นะครับ เตียรังสิตชั้นใต้ดินนะครับ วันนี้มาให้ดูบีพีกันนะครับ อัดแก๊ส MK1 นะครับ ขีด C นะครับ ตัวยาวนะครับ Carbine
ค่าย KJ Works นะครับ
ตัวนี้
ก็เดี๋ยวจะมา test ความแรงให้ดูนะครับ
test ยิงด้วยครับ ตัวนี้มันจะไม่มี blowback นะครับ
ลองเช็คยิงก็ได้พี่หมูเช็คความ
นี่ครับ
ประมาณนี้นะครับ หมดแล้วครับ ปืนก็จะมี safe ตรงนี้ด้วยนะครับ
add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ at worshop zeer นะครับ ร้าน worshop นะครับ เซียรังสิตนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
บ